เฮ้ยแก คนบ้าอะไรทะเลาะกับหมา ไหนเห็นบอกว่ารักหมานักหนาไง ไหนมาทะเลาะกันเองแบบนี้อ่ะ บ้าเนาะ
เฮ้ยแพลว ดูดิคนหายหมดแล้วอะเธอช่วยห้ามหน่อยได้ไหมอะห้ามมังกรก็ได้เธอสนิทกับเขาไม่ใช่หรอ
เธอก็ไปห้ามเองสิ ฉันไม่ใช่กรรมการห้ามมวยนะ
ฉันห้ามเองก็ได้
เงินที่มันได้น้อย มันเป็นเพราะสมองโง่ๆของนายไง
แล้วเป็นไงอ่ะทีนี้รู้ยังว่าชุดบ้านี่มันร้อนอ่ะ
ก็รู้แล้วผมใส่ทำไมไม่ใช่หน้าที่ผมซะหน่อย
เอาแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะ
มันทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดทะเลาะกันได้แล้วเนี่ย ทำงี้มันจะได้เงินไหมเนี่ยฮะคนหายหมดแล้วเงินก็ได้มาน้อยๆอยู่เนี่ยเฮ้ย เงินหายไปไหนเนี่ย
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
นี่เอ้าแพลเธอรู้ไหมว่าใครเอาเงินไปอ่ะ
ไม่ใช่ธุระของฉันนี่ ฉันออกจากทีมแล้ว
แต่ฉันฝากเธอดูแลนะ
ฉันบอกว่า ฉันออกจากทีมแล้ว ชัดไหม
เฮ้ยมันไม่ได้โดนงัดนะ หายไปไหนวะ
พวกนาย ดูนี่
จอนจัดชอบกินแฮปปี้ด็อกบ็อกบ็อกบ็อก
คิดจะใช้จรจัดหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองในวิธีนี้เหรอ
ฉันว่าฉันบอกแกแล้วนะว่าฉันไม่ได้ทำ
เท่าที่จำได้นะ มีนายคนเดียวที่ใส่ชุดนี้
แล้วนี่แกไม่ได้ใส่อยู่เหรอ
ผมใส่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่าที่จำความได้อะ นายเป็นคนใส่ก่อนหน้านี้ทั้งหมด
เอ้าแล้วฉันใส่ก่อนแล้วมันยังไงอะแล้วมันจะเป็นว่าฉันต้องเป็นคนเอาไอ้ชุดนี้ไปทำโฆษณาหรือเปล่าอะ
ก็แปลว่ามีแค่เราสองคนที่ใส่แล้วผมใส่วันนี้แปลว่าวันอื่นน่ะนายใส่นายเป็นคนเอาเงินไป
เฮ้ยชุดมันก็ชุดใครมันเอาไปใส่ก็ได้ปะวะ ทำไมอะทำไมต้องเป็นฉันน่ะ
เลิกแก้ตัวแล้วปราบภัย
จะหาเรื่องใช่ไหม
ทำไมอะ
มันจะหาเรื่องใช่ไหมฮะ
ปราบภัย
เฮ้ยพอได้แล้ว
เฮ้ย
นี่พวกนายอะไรกันเนี่ย
ทำไมฮะแกเป็นคนทำแล้วมาหาเรื่องฉันใช่ไหมฮะ
มีเรื่องอะไรกัน
เป็นไงล่ะผลงานของพวกเรา เละยิ่งกว่าเละ
หยุดเลย พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ พี่อะหวังดี เอาชุดไปโฆษณาให้อะเพื่อจะหาเงินมาเสริม
เสริมเข้ากระเป๋าตัวเองใช่ไหมคะ
แหม และไอ้คลิปที่พวกเธอทะเลาะกันเรื่องเงินอ่ะ ก็ทำให้คนอื่นเขาไม่ไว้ใจที่จะบริจาคเงิน อย่ามาโทษฉันกับพี่ลั่นหน้าฝ่ายเดียวนะ
เออไอโชว์มันพูดเนี่ยมันก็พูดถูกนะ ที่มันพังเนี่ย ก็เพราะคลิปไอ้มังกรไอ้ป่าภัยที่ตีกันต่างหาก
ใช่
เฮ้ยอะไร
โอ๊ยพอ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 มันก็ผิดกันทุกคนนั่นแหละ แล้ว อนนาก็ขอโทษเจนนี่ด้วยนะที่เอาเงินไปเข้าแบงค์แล้วไม่ได้บอกอ่ะ
ฉันก็ตกใจหมด นึกว่าถูกขโมยอ่ะ
อนนาว่านะ ที่งานมันล่มอ่ะก็เพราะว่าพวกเราทุกคนทำงานเป็นทีมกันไม่เป็น พวกเราไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ทุกหน้าที่มีความสำคัญเท่ากันหมดนั่นแหละ แต่ละคนน่ะมีความถนัดที่แตกต่างกัน เราก็แค่ทำในสิ่งที่เราถนัดให้มันออกมาดีแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ถูก จริงๆแล้วจะว่าไปเนี่ยให้ฉันเต้นในชุดแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ดีกว่าเรียกคนอีก ไอ้มังกรมันคงถนัดอะไรอย่างนั้นมากกว่า
ผมก็เหมือนกันแหละ จะให้ผมไปเต้นแบบนั้นน่ะ คงไม่สนุกเท่าป่าพายเต้นหรอก
แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานนะคะ
นี่แสดงว่าเราเป็นทีมที่ไม่ work จริงๆเลยเนาะทุกอย่างถึงได้พังแบบเนี้ย
งั้น เรามาปรับปรุงตัวกันไหม แก้ไขจากความผิดพลาดในอดีตไง
เอางี้ เรามาทำคลิปขอโทษกันไหม แล้วก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะเป็นความผิดของพวกเราไม่ใช่เพราะบ้านรักน้องหมา
เฮ้ยดีดีดีเอางี้ไหมฉันว่าฉันจะเอาเจ้าจรจัดเนี่ยไปตะเวนขอโทษทุกคนเลย และขอให้เขาเนี่ยกลับมาช่วยเหลือหมาจรจัดอีกครั้ง
เจอจรัสพิพัฒน์มงคลทั้งคู่เลยค่ะ งั้นพวกเรามาฟอร์มทีมกันใหม่ไหมคราวนี้ต้อง strong และ perfect
ยัง perfect ไม่ได้หรอก ถ้าขาดสมาชิกไปคนหนึ่ง
จะให้แพรวกลับเข้าทีมอย่างนั้นเหรอ
มันจะเป็นทีมไม่ได้ ถ้าขาดใครไปสักคน
นี่มังกรมาเพื่อจะพูดเรื่องแพรว หรือว่าพูดเรื่องหมาจรจัด
ที่ผมมาวันนี้ ผมจะมาพูดเรื่องทีม
ได้ เพื่อทีม เพื่อหมาจรจัดที่ถูกทิ้งขว้าง แพรวทำให้ก็ได้ แต่ถ้ามังกรมาเพื่อใครสักคน ที่ถูกมังกรทิ้งขว้าง แพรวไม่เอาด้วยแล้ว
เป็นอันตกลงนะ
เพื่อหมานะ เข้าใจตามนี้ด้วย
ไอ้เจ้าสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นผลงานระดับประเทศ ครูอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มังกรนี่แย่จริงๆเลย ใส่ร้ายคนอื่นเพื่อปกปิดความผิดตัวเอง
ผมไม่เคยใส่ร้ายใคร ผมเห็นยังไงก็บอกอาจารย์แบบนั้น
จะใช้ความเป็นประธานนักเรียนมาข่มเหงคนอื่นอย่างนี้เหรอ พวกเรายอมเปล่าไม่ยอม เอาไป เฮ้ยหยุดก่อน อันนาจะไปฟ้องอาจารย์
อาจารย์เผ่ากฎ ปลดผมออกจากประธานนักเรียน
อย่างนี้แกก็เป็นแค่นักเรียนธรรมดาแล้วเด็ ไม่มีอำนาจอะไรแล้ว กระจอกว่ะ
เรื่องนี้เนี่ย คือว่าทางโรงเรียนของเราได้ดำเนินการ ไล่มังกรออกจากความเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ